วันนี้เราจะมารีวิวนะคะ งานเลี่ยมตะกรุดนะคะ ซึ่งหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้ว่าการเลี่ยมตะกรุดนี้บางที่ก็จะเลี่ยมกันน้ำบางที่ก็จะไม่เลี่ยมกันน้ำค่ะ อย่างเคสนี้ ลูกค้าเข้าใจมาตลอดว่าเลี่ยมกันน้ำนะคะ แต่พอเรามาเปิดของจริงงานของลูกค้าออกมา โอ้โห ใช้ทิชชู่ยัดค่ะ ไม่ได้กันน้ำจริงๆนะคะ อยู่มาได้ไงตั้งหลายปี ซึ่งอันนี้นะคะก็ต้องแล้วแต่จรรยาบรรณของแต่ละร้านค่ะ ที่ว่าเขาจะทำให้กับลูกค้าแบบไหนนะคะ และขั้นตอนในการเลือกตะกรุดอย่างแรกเราต้องรู้ว่าตัววัตถุมงคลหรือตะกรุดของลูกค้าหนากี่มิลค่ะ เพื่อทำการเทียบกับหลอดทองนะคะ แล้วก็วัดไซส์เพื่อใส่เข้าไปให้ได้แบบพอดีที่สุด หลังจากนั้นช่างจะทำการวัดนะคะ ไม่ว่าหลอดจะยาวแค่ไหนสามารถตัดได้ค่ะ ตัดให้ได้พอดีไซส์กัน และก็ทำความสะอาดตัวหลอด หรือกระจกให้มันมีความใสที่สุด และหลังจากนั้นช่างก็ทำการเอาอะคริลิกนะคะ มาปิดที่ปากอีกทีนึงเพื่อป้องกันการน้ำเข้าอีกทีนึงค่ะ จะสังเกตได้ว่าช่างของเรานะคะ พยายามทำความสะอาดตัวหลอดให้ใสที่สุดอยู่ตลอดเวลานะคะ เพื่อให้มั่นใจว่าไม่มีน้ำหรือว่ามีฝุ่นอยู่ข้างในตะกรุดเลยนะคะ เช็ดแล้วเช็ดอีกเช็ดจนมั่นใจว่ามันใสมากๆ เราถึงจะใส่ตัววัตถุมงคลเข้าไปในหลอดแล้วปิดผนึกนะคะ ให้เรียบร้อยค่ะ หลังจากที่ช่างวัดเรียบร้อยนะคะ ก็จะทำการปิดผนึกนะคะ ตัวหลอดหรือตะกรุดนะคะ แล้วก็เจียเก็บรูปทรงให้สวยงามเข้ารูปแบบไร้รอยต่อค่ะ ซึ่งขั้นตอนนี้ต้องใช้ความระมัดระวังมากเป็นพิเศษอีกขั้นตอนหนึ่งนะคะ ถ้าหากว่าคุณเจียพลาดไปก็อาจจะโดนตัววัตถุมงคลของคุณได้เหมือนกันค่ะ เมื่อเราเจียตะไบนะคะออกแล้วนะคะ ก็มาเก็บรายละเอียดให้เข้าทรงอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อให้แน่ใจว่ามันเข้ารูปจริงๆค่ะ นี่ไงคะหน้าตาของการเลี่ยมแบบอัดพลาสติกกันน้ำจริงๆ มันต้องเป็นหน้าตาแบบนี้จะเห็นแท่งอะคริลิกที่อยู่ด้านบนนะคะ จะช่วยป้องกันการเขยื้อนของตัวตะกรุดนะคะ ไม่ให้เขยื้อนค่ะ แล้วก็เข้าฟิตเข้ารูปพอดีค่ะ เป็นการป้องกันน้ำเข้าอีก1ชั้นด้วยค่ะ หลังจากนี้นะคะ เราก็จะทำการเดินน้ำยาประสานเคลือบอะคริลิก หรือว่าตัวพลาสติกนะคะ ที่เรารู้จักกันนะคะ ให้มันปิดผนึกสนิทแบบแนบแน่นจริงๆค่ะ และช่างก็จะดูนะคะว่าตัวยันของเขาเนี่ยอยู่ตรงไหนนะคะ เพื่อทำการใส่หลอดทองและห่วงให้มันเข้าทรงจริงๆ ไม่ให้มันกลับด้านนะคะ เพื่อให้แน่ใจว่าลูกค้าใส่แล้วยันจะอยู่ตรงด้านหน้าและด้านบนค่ะ เราใส่ใจมากๆ และนี่ก็คือระบบการเป่าแบบธรรมชาตินะคะของช่างของเราค่ะ หลังจากเดินน้ำยาแล้วจะต้องรอให้น้ำยามันแห้งนะคะ ไม่อย่างนั้นตัวตะกรุดทองมันก็อาจจะเคลื่อนได้นะคะ จึงเป็นที่มานะคะว่าทำไมถึงต้องรอประมาณ 1-2 ชั่วโมงนะคะ และนี่ก็คือหน้าตาของการอัดตะกรุดแบบ2ห่วงสวยๆแบบนี้ในราคาแค่ 5,000 บาทสำหรับใครที่มีและอยากจะมาใช้บริการกับงานช่างที่มีฝีมือ และทีมงานคุณภาพกับเราส่งมาใช้บริการกันได้ ที่ห้างทองรักศิริคลองหลวงและตลาดสดอายาลาหลังตลาดไทยหรือแวะมาหน้าร้านกับเราก็ได้นะจ๊ะ